世界屈指の厳しいレギュラー争いを俺は勝ち抜いていかなきゃならないんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะฮะก็จะมีการตัดเกรดบอลถ้วยนะฮะแต่ตามหน้าปกนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การตัดเกรดบอลถ้วยนะฮะเพราะว่าผมน่าจะอัดเสียงไม่ทันเนาะแต่ตัด tier list ไปละก็น่าจะเป็นวันจันทร์เช้าๆแทนนะฮะเอาเป็นว่าเอาคลิปที่อัดเสร็จแล้วก่อนดีกว่าครับ นั่นก็คือ คลิป โหวตผลโหวตนะฮะตัวดรีมเฟสประจำเดือน 8 นะฮะ น่าสนใจทีเดียวสำหรับเดือนนี้นะฮะส่วนเหตุผลที่ผมอัดไม่ทันก็สั้นๆง่ายๆคนบ้าบอลนะฮะ <laughs> ติดดูบอล มา ก็สำหรับวันนี้ผลโหวตประจำเดือน 8 ดรีมเฟส ถือว่ามีความน่าสนใจสูงมากๆ หากใครจำได้นะฮะดรีมเฟสเดือนที่แล้วเรียกว่านอนมาทุกสำนักนะฮะทั้งวันเกิดของเขาซึบาสะ ทั้งกิจกรรม collab กับ magazine ซึบาสะมันแน่นอนว่าต้องเป็นซึบาสะเพราะฉะนั้นผลโหวตเดือนที่แล้วเนี่ยมันเดาง่ายมากครับไม่เหมือนผลโหวตเดือนนี้นะครับผลโหวตเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าแตกระแหงไร้ซึ่งความสามัคคี หลายตัวได้เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้มีตัวไหนทิ้งห่างนะฮะ เรียกได้ว่าก็ตามคาดแหละตอนนี้อยู่ในสถานะที่เรียกว่า อะไรก็มาก็ไม่แปลกแล้วตอนนี้อะไรมาก็ไม่แปลกแล้ว คือไม่มีข่าวเลยว่าตัวไหนจะมา ไม่มีตัวเต็งแบบจ๋าๆแบบเดือนที่แล้วนะฮะ ก็สำหรับดรีมเฟสมาวันไหนตอนเนี้ยผลโหวตอ่ะผมต้องรีบลงคลิปวันนี้แน่นอนเพราะว่าผลโหวตต้องออกวันที่27เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่28เนี่ยเราจะรู้ตัวดรีมเฟสทางหน้าเกมแล้วนะฮะ และวันที่29ครับก็จะมี live stream นะครับ spoil ความสามารถ แล้วก็แน่นอนครับวันสิ้นเดือนวันที่31นะครับก็จะมีตู้ดรีมเฟสใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้น มาดูกันครับว่าวันนี้ผลโหวตจะตรงไหม แหกมาหลายรอบแล้วยิงไอ้แบบเนี้ยไม่น่ามีตรงอะ <laughs> มาครับก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่างนะครับผมขอเวลาเพียงครู่เดียวนะฮะหากใครต้องการเติมตังค์นะครับก็อย่าลืมร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับสปอนเซอร์ช่องผมเหมือนเดิมนะครับต้องการเติมเกมใช่ไหมต้องการความปลอดภัยอย่าลืมร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับเติมเร็วเติมไวถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100% จดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะฮะให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเติมเกือบทุกเกมนะฮะคุณสามารถติดต่อได้ที่ LINE โค้ดด้านขวานี่นะฮะ ต่อมาครับหากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องครับเหมือนเดิมครับแอดมินพานุแอดมินจากเพจหลักพร้อมให้บริการนะครับบริการมากว่า 5 ปีปลอดภัยแน่นอนนะครับเนื้อเรื่อง 350 นะครับอีเวนต์ raid ครับและ Battle Pass นะฮะราคาตามนี้เลยฮะถือว่าถูกมากๆสำหรับสายขี้เกียจนะฮะ วิธีการติดต่อครับ Facebook ด้านล่างนะครับหรือ QR Code ด้านซ้ายบนปลอดภัยแน่นอนนะฮะผมก็ฟาร์มร้านนี้เลยครับ สุดท้าย ID ดองบอลหากใครต้องการเติมตังค์หากใครต้องการซื้อ ID ดองบอลนะฮะอย่าลืมนะครับผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับราคาเหมือนเดิมครับ มาดรีมเฟสประจำเดือน ก็สำหรับดรีมเฟสประจำเดือนแน่นอนว่า ผลโหวต ก็เป็นผลโหวตจากทางเพจกัปตันซึบาสะนะฮะของไทยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความเป็น Official อยู่ที่ว่าข่าวลืออะไรมากกว่านะฮะ ผลโหวต Dream Fest นะฮะ ประจำเดือน 8 นะฮะ 5 อันดับแรกครับมีใครกันบ้างครับไปดูกันฮะมาเริ่มกันที่อันดับ 5 นะครับ 2 ตัวนี้ครับ ติดอันดับ 5 ก็คือ levin และอาโออิชิโงนะฮะ ทั้ง 2 ตัวนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การโหวตนะครับ ที่ 4% นะฮะ ความจริงเรามีตัวได้ 3% ประมาณ 5-6 ตัวมั้ง 2 ตัวนี้เลยครับได้ 4% อาวีชินโงครับก็มักจะติดโผอยู่เสมอนะแต่ผมว่าไม่น่ามานะฮะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนื่องจากว่าตัวที่ปรับความสามารถ แล้วก็มีให้แลกเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะฮะ แลก300 โลแหละ ก็ถือว่าเก่งกาจครับ ส่วน levin มีโอกาสไหม ผมแอบเชียร์นะสำหรับ levin เนื่องจากว่า levin นะฮะเป็นตัวละครที่มีท่ายิงที่สวยนะ ถ้ามันมาเนี่ยมันน่าจะมีท่ายิงใหม่และมันก็ต้องสวยแน่นอนนะฮะ ก็ถือว่าเป็น เต็ง5นะครับเปอร์เซ็นต์เท่ากัน2ตัวนี้เนาะเอาอีกกับ levin ครับมาดูกันที่เต็ง4นะครับอีก2ตัวครับ ซันตาน่าครับซาลีนาครับ2ตัวละครบราซิลครับก็ถือว่าผมไม่ได้โหวต2ตัวนี้นะส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่ามาแต่ถ้ามาก็ไม่แปลกครับซันตาน่าครับเป็นตัวละครลาตินนะฮะระดับ top นะฮะเป็นกองหน้าบราซิลอันดับหนึ่ง นาตูไม่ใช่กองหน้านาตูเป็น playmaker ซันตาน่านะครับหน้าถ้าจะมาเนี่ยผมอยากให้มันมาพร้อมท่ายิงคนเดียวเสียทีเนื่องจากว่าซันตาน่านะครับมีท่ายิงคนเดียวแค่แรงแค่485เท่านั้นถือว่ากากไก่อย่างมากไม่สมฐานะไม่สมชื่อนะ ชื่อมันดังเนาะตัวละครมันดังแต่ท่ายิงเบาส่วนซารีนัสนะฮะ ถ้าจะมาเนี่ยก็น่าจะเป็นโก ที่น่าจะพึ่งพาได้นะ คือตอนเนี้ย goalkeeper พึ่งพาได้อยู่ 3 ตัว แต่ถ้าพูดกันจริงๆ ตอนนี้ซึบาสะอาละวาดจัด อาจจะเหลือแค่โมริซากิเท่านั้นที่เป็นสีชนะทางนะฮะ ซาลินัสมาจะเป็นสีไหนส่วนตัวคิดว่าน่าจะมาเป็นสีฟ้านะ สีฟ้าต่างชาติถ้ามันมานะ ก็ถือว่าเป็น 2 ตัวละครที่ได้รับผลโหวต 8% นะฮะ น่าสนใจทีเดียวครับ และอันดับ 3 ครับ มีความน่าสนใจมากกว่าอันดับ 2 แน่นอน ตัวละครเพิ่งออกมาแจกบอลนะฮะ แต่คนก็ยังพร้อมเทใจให้เป็นอันดับ 3 ครับเฮียวงะครับ ผลโหวต 12% ครับ โอ้โห เรียกว่ารักมั่นจริงๆนะฮะ ไม่ว่ามึงจะออกตัวกากมาตอนต้นเดือนนะ และหลายคนคิดว่ามันคงไม่ออกตัวซ้ำในเดือนเดียวแน่นอน แต่คนก็ยังโหวตกันถึง 12% โอ้โห นี่มันอะไรกันนี่ แน่นอนว่าถ้าเกิดเฮียวงะมาผมขอเชียร์สีเขียวเท่านั้นนะฮะ อย่าเสือกมาเป็นสีแดงนะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย ใครเล่นทีมญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าโอ้โห ตัวสีแดงนี่มึงจะเยอะไปไหนนะฮะ เฮียวงะนะ และแน่นอนครับถ้ามาเนี่ย ก็น่าจะเป็นกองหน้า number one ได้นะฮะ และตัวละครอันดับ 2 นะฮะ เขาก็คือกัปตันชไนเดอร์ครับ เป็นกองหน้า เพียวๆที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดนะฮะ และถ้ามาก็เหมือนกับเฮียวงะ ขอให้แม่งเป็นสีเขียวนะ <laughs> คือสีอื่นมันได้ไหม มันก็ได้ แต่โอ้โห สีแดงก็เยอะแล้วเนาะ สีฟ้าก็มีนาโต สีเขียว ไม่มีใครยิง goalkeeper บอลถ้วยสีเขียวเลย บอลกีฬาสีสุดแสนน่าเบื่อนะฮะ ไม่วันไหนที่เป็นสีเขียวนี่โอ้โห ลงไปเคาะบอลเอา quest พอครับ ชนะไม่ได้ฮะ ยิงไม่เข้า ถ้ากองหน้าไม่ว่าตัวไหนมานะ ขอเป็นสีเขียวครับ ผลโหวต 18% นะครับ และอันดับหนึ่งนะฮะ ถือว่า Big Surprise แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคนเห็นมีคนคงสังเกตแล้วว่า เอ๊ะทำไมเคแลบมันเอาท่าตัวนี้มาขาย นั่นก็คือริวาครับ ริวาครับ ได้รับผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งคือ 24% นะฮะ ผมก็งงเหมือนกันว่าถ้าเกิดมึงจะออกมาจริงๆเนี่ย ผมไม่สนับสนุนตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่าดีเฟนส์ริวาเนี่ยเพิ่งออกมาเป็นสีฟ้ากากๆนะฮะ ประมาณ3-4 เดือนที่แล้วเอง มึงยังจะออกอีกเหรอ มึงยังจะมาอีกเหรอ รอบที่แล้วนี่ผิดหวังไม่พอใช่ไหม ประมาณ 4 เดือนไม่เกิน 5 เดือนเนี่ยสำหรับริวา เขาบอกว่าอาจจะออกมาให้แก้ตัวไม่ต้องแก้เอาตัวอื่นมาก่อน อันนี้ผมไม่เชียร์นะริวาแต่ได้รับผลโหวตมากที่สุดครับ ก็ยังมีตัวละครอีกหลายๆตัวนะฮะ ที่ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย พี่มันไม่อยู่ในโหวตเหรอ มันอยู่ในโหวตนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันได้นะค่อนข้างน้อยก็คือ 3% ตัวละครที่ได้รับผลโหวต 3% เนี่ย มันมีหลายตัวนะฮะ ผมจะไล่เรียงให้ฟังเช่น เลโอนะครับ จากบราซิล คาวกับ muller นะฮะ คู่หูเยอรมัน บุนนาคมาอีกแล้วนะครับ สไตล์นะฮะ หรือกระทั่งนโปเลียนนะ เยอะจริงๆนะ 3% เนี่ย คุณละครับคุณผู้ชม คุณคิดว่าใครจะมาสำหรับ Dream Fest เดือนนี้ ผมไม่ขอฟันธงตัวไหน แต่ถ้าขอเชียร์ levin แล้วกัน 4% ของผมเนี่ย <laughs> levin นะ ผมขอเชียร์ levin นะ เพราะว่าแหม ถ้ามันงามเหลือเกินถ้ามาคงจะดีนะฮะ ใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ลองคอมเมนต์ดูได้นะ คิดว่าใครจะมา คิดว่าใครจะโดนสำหรับ Dream Fest นี้ พรุ่งนี้วันจันทร์นะ รู้กันครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ